สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ พบกันในเช้าวันศุกร์ครับวันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 ครับพ.ศ.ใหม่ปีกระต่ายทอง มาพูดคุยกันต่อในเรื่องราวของวัตถุมงคลหลวงปู่ทิม พระ ผงพลายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับปี 15 ข่าวก่อนลงไปชุดแรกลงไป10องค์ลงมาอีก6องค์นะครับ เดี๋ยววันนี้ต่อกันอีกสักหน่อย แล้วก็จะพัก 15 เอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะมา เอาชุดเก่าๆครับชุดเก่าๆก็คือวาระต้นๆนะยุคต้น เพราะตอนนี้ สวนกระแสนะครับ นะหลวงปู่ทิม เขาชอบเนื้อชอบนิยมยุคเก่าๆมันสบายใจดีนะครับ ราคาก็เบาๆด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ นะเดี๋ยวจะมาแบ่งปัน แล้วร่วมด้วยช่วยกันทำ ต่อยอดบุญกันไปด้วยเนาะเพื่อนเนาะ โอเคนะครับวันนี้เริ่มต้นด้วย องค์แรกเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาองค์แรกขึ้นมาเลยนะครับส่องเนื้อกันเลยครับ เป็นคนละองค์นะครับเพื่อนๆเด้อคนละองค์นะครับผมเป็นองค์ใหม่องค์ใหม่ชุดใหม่เฉพาะในวันนี้ ให้เพื่อนได้เห็น ที่พื้นขาวๆนี่เป็นพื้นกระจกนะครับเพื่อนเนี่ยพื้นกระจก เพราะผมลองใส่พื้นหลากสีแล้วมันไม่เป็นธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นสีนี้มันก็ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ มันก็ได้อยู่แต่มันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติแต่มันตัดแสงตัดสายตาได้ดี หรือจะเป็นพื้นดำ พื้นดำมันจะ เพี้ยนสีธรรมชาติจะเพี้ยนไปอยู่สักหน่อย หรือสีเขียวอย่างเงี้ยครับผมลองดูหลายสีแล้ว นะ เพราะฉะนั้นก็เลยสู้แบบนี้ไม่ได้ แต่ว่ามันก็จะตัดแสงนะครับถ้ามีพื้นนะ มันจะตัดแสงไฟได้นะครับ เดี๋ยวจะลองใช้สีดำดูเดี๋ยวเทียบดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสีมันจะเพี้ยนๆไป ครับ พระองค์นี้เป็นพระเนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับ สีเขียวเอาสีเขียวนี่แหละปะ นี่ นะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเทียบอีกทีนะครับลองทักมาหน่อยว่า พื้นแบบไหนมันชัดนะครับเพราะปลายทางผมมองไม่เห็นลงพื้นขาว พื้นขาวพื้นเขียว นะ วนๆมาหาพื้นเขียวอีกแหละ นี่นะครับนะดูองค์แรกครับผม จัดมากครับ เนื้อข้าวเหนียวสุกจ้าเลยนะครับ นำเป็นเอกลักษณ์ของ15ดูบอลดูมวลสารดูอะไรต่างๆครับดูพิมพ์ดูทรงครับ มาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปด้วยนะครับผมดูกันไปด้วยนะครับ เนื้อหาแบบนี้มันจะเป็นแบบไหนเพื่อนๆว่า ด้านข้างครับ ขาวๆก็พูดผงพูดพายครับมันจะไปแบบนี้แหละครับแนวนี้แหละครับ ก่อนยุคท้ายนะครับก่อนยุคท้ายยุคแรกๆในการทำนะครับเนื้อหามวลสารมันก็จะเข้มข้น ผมเคยเทียบเนื้อให้ดูแล้วนะ เทียบเนื้อให้ดูแล้วครับเพื่อนๆ ก็ตามให้ทันครับตามให้ทันจะได้ไม่สับสนครับ ทีนี้จะให้ดูเนื้อที่ เขาจะออก คือ บดหรือผสมมวลสารได้ดีครับ บดข้าวเหนียวอะได้ดีนะครับ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ครับ บดละเอียดกว่าบดละเอียดกว่าครับ ประมาณนั้นเลยมันจะหนึบมือครับหนึบมือ ละเอียดกว่าก็แสดงว่าเขาจะซึม พวก น้ำว่านอะไรได้ดีนะครับ นี่องค์ที่สองครับเอามาให้ชมกันดูกันใกล้ๆแบบนี้ เสียดายถ้ามีกล้องชัดๆนอนเพื่อนเนาะกำลังขยายเยอะอันนี้มีจีวรด้วยนะครับแล้วก็เส้นเอ็นประมง ดูนะครับความเป็นธรรมชาติครับผม หน้าแบบไหนหลังแบบไหนข้างแบบนั้นครับ ครับน้ำมันพระเจ้าตากครับอะไรต่างๆนะครับ มีรอย นิดหนึ่งครับรอยกระเทาะนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ไม่มีผลต่อพุทธคุณครับแต่เสียดายความสวยนิดลดลงไป องค์นี้พิเศษนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับทั้งหลังก็หยอดเทียนชัยเลข3นะครับ หยอดเทียนเลข3นี่ก็ถือว่าเป็นของดีครับของดีครับ เลข3นี่แปลได้หลายอย่างนะครับผม ไตรลักษณ์ก็ได้นะครับ พุทธธรรมสงฆ์ก็ได้ไตรสรณะนะครับ เอาละมา เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ จะได้ไม่สับสนครับผม จะได้ไม่สับสนกันครับผมเปลี่ยนจาก1 2มาเป็น ABC แล้วนะทีนี้ ทีครับเผื่อสายบุญครับเผื่อสายบุญ โอเคครับผม อ้าว ต่อครับต่อตัว B เลยนะเวลา ใช้เวลา นานไปไม่ดีครับ ตรงนี้เป็น B ก็แล้วกันนะครับ มันมีหลายอยู่แต่ผมก็คัด ที่ เป็นเนื้อ แปลกๆออกไปบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็คัดไปแบบนี้ครับ อ่ะมาดูองค์ต่อไปต่อกันเลยครับผม องค์นี้ครับองค์นี้ ออกมาในแนวเข้มๆหน่อยครับ ไม่รู้ว่าฝุ่นอะไรนะครับผมไม่ได้ปัด ถ้าปัดก็น่าจะนั่นอยู่น่าจะออก ไว้ธรรมชาติแบบนี้ครับ อ่ะ มวลสารจัดมากนะครับผม ดูด้านหลังครับ สายบอลสายแร่บอลก็ซึมกระจายทั่วองค์ครับ สังเกตนะครับสังเกต อันนี้เขาจะอยู่ในองค์พระนะครับฝังอยู่ในองค์พระนะครับ นี่ครับฝังอยู่ในองค์พระนะครับผม มีกี่ที่ แล้วก็เป็นติดจีวรแบบนี้ของปู่ครับผม นี่ครับเดิมๆอยู่นะครับเดิมๆอยู่ครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนี่ฮะ โอเคครับตะกรุด นี่ก็น่าจะติดมั้งนี่จะติดมามันครับนี่ครับนี่ก็ติดมาเหมือนกันครับติดในองค์พระครับขาวๆนะครับ โอเคครับ องค์ต่อไป องค์ต่อไป นี่ครับ มวลสารเขาจะ ละเอียดกว่าละเอียดข้าวเหนียวจะละเอียดกว่าเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะจับจะดู จะหนึบมือครับเพื่อนๆครับหนึบมือ แล้วก็ความนิ่มอะไรเขา จะมีมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาหล่นมือนี่ก็ระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับ มาถึงนาทีนี้เพื่อนๆคงจะเห็นผิวเห็นวรรณะของท่านแล้วนะครับ ไม่ไปไหนครับอยู่แนวนี้เลยนะครับผม สวยพุทธศิลป์ดูบอลนะเอียงดูจะเห็น บอลเขาซึมอยู่นะครับ นี่ครับ นี่เวลาเอียงดูนะครับเห็นไหมโดนแสงครับ งามครับพระองค์นี้ก็สวยคมครับ สวยจัดสวยจัด ดูข้างใบหูครับผมหน้าตา โมลีสวยด้วยครับผม งดงามยิ่ง ครับ เกินบรรยายเกินบรรยาย เอกลักษณ์ มานั่งส้น สวยครับสวยสวยสวยถือว่าจัดนะครับ พี่ใครเนาะอยู่ทางสกลนครโทรมาตกใจนะครับ แต่เช้ามืดเลยโทรมาอยากจะได้โอ้เอาให้กำลังใจครับผมนี่ครับผม ด้านหลังก็สวยจัดครับ ดูเขาซึมอยู่นะครับดูบอลเขาซึมครับ กระจายทั่วองค์ครับ ถ้าเป็นอันใหม่ที่เขาเลียนแบบมันจะเกาะข้างนอกครับมันจะล่อนดีไม่ดีมันจะล่อนออกมาเลยนะครับทองคนละเรื่องกันนะดูง่ายๆครับ โอเคครับ A B C แคปหน้าจอครับเพื่อนๆ ตอนนี้เกือบจะ นั่นแล้วเนาะเวลา วันนี้วันพระด้วยนะครับก็ ว่างๆก็เข้าห้องพระเนาะเพื่อนๆเด้อ ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะนาทีนี้ครับเป็นสิ่งดีครับเป็นของสูงครับ เดี๋ยวย่อลงอีกสักหน่อยย่อลงสักหน่อยอ้าว โอเคครับ C ต่อไปครับ D ครับผม D องค์นี้ A D อ้าว งามครับงามงามงาม จะได้กี่องค์อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย A B C D E อีกสักสององค์เนาะเดี๋ยวหาก่อน เผื่อใครจะชอบแนวนี้ผมว่ามีคนชอบแน่ๆเลยเก็บไว้ อยู่เดี๋ยวเอามา ลองดูลองดูครับโอเคครับผมมาต่อไปครับต่อไปครับ ต่อไปต่อไปนะครับ มาครับพอ เพื่อนๆที่ทำงานก็ให้มีความสุขกับงานนะครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อค้าขายก็ร่ำรวยปังๆครับนะดูองค์นี้มันกินกันไม่ลงครับแต่ละองค์ครับ คือมันจะสวยไปคนละอย่างครับผมเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าถามว่าโดนใจเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ตัวเรานะ อยู่ตัวเราแต่ละคนแต่ละท่านครับถ้าเห็นอย่าง มันอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือจิตมันจะมีจิต สื่อถึงกันอยู่นะครับ เพราะมงคลของหลวงปู่ท่านเมตตาเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็มี เจตพูดเยอะนะครับที่ท่านเอามาให้ทำนะครับจนสำเร็จธรรมบรรลุธรรม เป็นทางบวกครับไม่ใช่ทางอิทธิฤทธิ์อะไรที่จะไป บู๊ไปบุญนะครับพายกุมารหลวงปู่นะครับ ดูองค์นี้นะครับข้าพูดนะครับ ด้านข้างโอ้โห ดูนะครับดูเนื้อนะครับเพื่อน ยังไม่ได้ซ้ำองค์นะครับที่เอามาเนี่ยมันคนละองค์นะเพื่อน เป็นของน้องพี่ทุกท่านทุกคนครับมันคนละองค์นะ ผมก็พยายามคัดมา ชุดในซีนบ้างอะไรบ้างนะครับส่วนโพสองขีดมันก็จะเริ่มหมดไปแล้ว ดูนะครับขาวๆ ผมพูดนะครับองค์นี้น้ำม่วงน้ำว่านได้ที่จัดมากครับจัด ดูครับ ความเป็นธรรมชาติ นี่ครับเสน่ห์ครับขุนแผนผงพายกุมารวาระ15ครับ ไม่ต้องนิยมนะครับเพื่อนชุดนี้ไม่ใช่ชุดนิยมที่ เขาว่ากันนะเพื่อนนะเป็นบล็อกวัดธรรมดานี่แหละนะครับผมมันก็จะมีหลายอัน ถ้าใครตามมาตั้งแต่ต้นก็จะเห็นว่าเขาทำกันไงเขาสร้างกันยังไงครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมียุคเก่าๆด้วยยุคต้นยุค อะไรมานะครับนี่ครับ ดูนะครับคาบนะครับเขาขึ้นมา เกินบรรยายอีกแล้วครับ และก็เอาอีกองค์หนึ่งสุดท้ายสำหรับคลิปนี้วันนี้ครับผม ไม่รู้ละเอา ดูครับผม ชุดนี้จะเป็นชุดที่ เขาบด เนื้อข้าวเหนียวมวลสารได้ดีนะครับบดได้เนียน ขึ้น นะครับเนื้อมันจะหนึบมือนะครับเวลาเราส่องมันจะเหมือนหยกเลยครับบางทีถ้าเขาแห้งจัดๆนะ ถ้าเขาเก็บอยู่ในอุณหภูมิแบบหนึ่งเขาจะแห้งจัดแข็งแห้งเป็นหยกเลยนะครับ ถ้าพูดถึงไปแล้วนะปี15มันก็ไม่ได้พอสอลึกอะไรนะครับบางคนก็คาดการณ์ว่า เนื้อเขาจะต้องเก่าโน่นนี่นั่นนะครับเฉพาะขุนแผน15เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเอกลักษณ์ของเขานะครับแต่ถ้าเป็นยุคต้นที่เป็นเนื้ออื่นที่ยังไม่มีพัฒนาการในส่วนของมวลสาร ดินก็ดินเลยพายก็พายเลยอะไรอย่างนั้นนะผสมกันมันจะเป็นยุคที่ผ่านมาถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆเพื่อนจะเห็นนะครับ พวกนั้นนะเขาจะร่อนเขาจะ แตกหักได้ง่ายแล้วก็มองเห็น มวลสารได้ชัดเจนนะครับแต่พิมพ์ทรงก็จะหย่อน ในเรื่องของความสวยความชัดเจนของพิมพ์อะไรไปนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทิมท่านก็มีการล้อพิมพ์อะไรเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นเริ่มรู้กันหมดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เพราะท่านไม่มีชื่อครับมันไม่มีชื่อเขียนไว้ว่าหลวงปู่หลวงพ่ออะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มรู้จักกันแล้วครับ ก็มีอันนี้เลยครับขุนแผนนี่แหละที่จะพอเห็นได้ เขียนว่าวัดไร่วารีวัดละหารได้มีหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยนี่พอเห็นนะครับ นี่ครับผมนี่ครับผมดู สีใกล้เคียงแล้วนะครับสีเขียวนะสีเขียวใกล้เคียงเลยนะ ใกล้เคียงองค์จริงมากๆแล้วนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกนี่ครับนี่ครับสีของเขา นี่ครับผม สุดจัดเลยนะครับองค์นี้ก็สุดจัด อิสริโกพิมพ์ใช้ได้ครับ หลัง original นะครับไม่มีตะกรุดครับ ก็หลายคนก็ชอบแบบธรรมชาติแบบนี้ ยังไงก็ตามเขาบอกว่าการทำเขาจะทำแบบเดิมๆอย่างนี้แหละมาก่อน เสร็จแล้วก็จะหาโน่นนี่นั่นมาฝังต่อกันมาอีกช่วงหนึ่งนะครับ ในการสร้างเนาะ นี่ครับหน้าแบบไหนหลังแบบไหนข้างแบบนั้นครับดูนะครับดูการฝัง เซตตัวของ บอลนะครับนี่นะครับ ดูง่ายครับดูง่ายดูง่ายดูง่ายนะครับเซตตัวเขาฝังไปข้างในแบบนี้แหละ ส่วนที่อยู่ข้างบนก็อาจจะ โดนมือโดนสัมผัสโดนอะไรอาจจะหลุดไปบ้างแต่อยู่ในซอกมันต้องเห็นเป็นธรรมชาติแล้วก็ที่พิเศษนะครับฝังพลอยนะครับตรงนี้องค์นี้ฝังพลอย เคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะวันพระ ด้วยนะครับวันนี้บุญรักษาเด้อทุกท่านทุกคนครับผมแคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอวันนี้ก็จะมีการจับสลากของขวัญปีใหม่กับลูกๆนักเรียนครับผม เขาเรียกร้องมาชั้นพวกมมัธยม1 2 3ครับมัธยม1 2 3เพราะว่าที่โรงเรียนก็มีมัธยมด้วยนะครับผมมี มัธยมก็โตๆกันหมดแล้วล่ะนะม.1 ม.2 ม.3ก็เพิ่มเติมกำลังใจไปครับ โอเคแคปหน้าจอครับสวยจัดครับองค์นี้ มาแล้วก็องค์ สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับผมยังไงเพื่อนๆเด้อฝาก A B C D E E E F F F ฝากทักทายนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเวลามีเรามีจะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับขอบพระคุณที่ติดตามกันอยู่ ไปเรื่อยๆนะครับ นะตอนนี้ ก็ด้วยความเมตตาของทุกท่านนะครับทุกคนขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทาง YouTube ก็ แก้กฎอะไรกันมาเยอะก็ตามไม่ทันหรอกครับก็จะพยายามอยู่ครับ โอเคประมาณนี้ครับผม แคปหน้าจอครับ เอาละครับก็หวังว่าคงจะมีสาระมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย นะนำมาให้ศึกษาและเปลี่ยนเรียนรู้กันไปครับเพื่อนๆก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมมีอะไรทักทายกันหลังไมค์ครับยินดีอย่างยิ่งครับบุญรักษาทุกท่านทุกคนครับ บารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกปกปักรักษาประทานโชคประทานพรประทานทรัพย์ครับมีความสุขตลอดวันวันนี้นะครับวันพระใหญ่ก็ขอให้บุญรักษาครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีทุกท่านครับผม